มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 68 เข้าเมืองเฉาหนัน เมืองเฉาหนันยังไม่ตื่นจากการหลับใหลทั้งหมด ปรากฏควันไฟจากการหุงหาอาหารลอยกรุ่น เป็นที่คาดคิดได้ว่าเมื่อเวลากลางวัน ตัวเมืองคึกคักถึงเพียงไหน จิงจิ่วกับจ้าวล่าเยี่ยยืนเคียงคู่กันอยู่ริมฝั่ง หมวกเล้ยถูกพัดปลิวลอยไปตั้งแต่แรก ระหว่างที่เดินทางกลางคืน พวกเขาพบว่าเนื่องจากเดินเร็วเกินไป เผชิญลมไม่น้อย หมวกเล้ยถูกพัดปลิวไปได้โดยง่าย ยามนี้ทั้งสองใช้ผ้าสีเทาสองผืนห่อหุ้มศีรษะใบหน้าไว้ ดูไปคล้ายหลวงจีนที่อาสาไปรักษาผู้คนทางภาคเหนือ น้ำของแม่น้ำจั่วซุ่ยขุ่นมัว กระแสน้ำรุนแรง เกิดวังวนอยู่ทุกแห่งทุกหน ดูไปอันตรายยิ่ง ภายในอาจซุกซ่อนสัตว์ประหลาดไว้ ดังนั้นชาวบ้านสองฟากฝั่งไม่กล้าโดยสารเรือข้ามแม่น้ำ เท่ากับตัดขาดจากกัน จวบกระทั่งสำนักเขาเขียวแรกก่อตั้ง ปรมาจารย์รุ่นแรก ระดมศิษย์ของยอดเขาแต่กาลก่อน ร่ายเวทมนต์เคลื่อนย้ายก้อนหินมาสร้างสะพานข้ามสะพานหนึ่ง ทั้งก่อพยุหะสะกดปีศาจร้ายไว้ ค่อยแก้ปัญหาสำเร็จ เนื่องเพราะแม่น้ำจั่วซุ่ยกว้างยิ่ง ดังนั้นช่วงกลางของสะพานโค้งจึงสูงชะลูด ขณะที่เกิดเมฆหมอกเมื่อมองลงมาจากสองฝั่งแม่น้ำ สะพานโค้งนี้คล้ายกับเชื่อมถึงท้องฟ้า จึงตั้งชื่อว่าสะพานเชื่อมฟ้า จิงจิวยืนอยู่ริมฝั่ง มองดูสะพานสูงที่งามตระการ เกิดอารมณ์ความรู้สึกอันพลุ่งพล่าน อ่านหนังสือหมื่นเล่ม เดินทางไกลหมื่นลี้ คำกล่าวของปราชญ์เมธีมีเหตุผลจริงๆ เขาอ่านหนังสือหมื่นเล่มตั้งแต่เด็ก หลังจากคุมกระบี่เหินหาวไปยังสถานที่ต่างๆ แต่เนื่องจากครั้งกระโน้นมุ่งมรรคา จึงทุ่มเทสมาธิจิตใจกับการบำเพ็ญเพียร ไม่ใคร่ไปยังสถานที่ต่างๆ ชมวิวทิวทัศน์ไม่มากนัก ขณะที่เหินบินอยู่กลางหาว ก็ไม่มีความรู้สึกเช่นตอนนี้ ตอนนั้นเขาบินสูง มองลงมายังเบื้องล่าง ขณะที่ทิวทัศน์ในยามนี้เป็นแนวราบ ไปได้แล้วหรือไม่ จ้าวล่าเยี่ยยืนเป็นเพื่อนเขาอยู่ครู่หนึ่ง รู้สึกเสียเวลายิ่ง จึงกล่าวกระตุ้นเตือนคำหนึ่ง จิงจิวมองดูนาง คล้ายกับมองเห็นตนเองเมื่อครั้งกระโน้น ต้องยิ้มพลางกล่าวว่า ไป จิตใจมุ่งมรรคาย่อมไม่ผิด ไม่ว่าเขาเมื่อครั้งกระโน้นหรือนางในตอนนี้ก็ตาม สะพานเชื่อมฟ้าเก่ามากแล้ว พื้นสะพานมีรอยแตก บางแห่งทะลุเป็นรูขนาดเท่ากำปั้น มองเห็นสายน้ำที่เบื้องล่าง ชวนให้อกสั่นขวัญแขวน แต่จากการสัมผัสจากใต้เท้าให้ความรู้สึกที่มั่นคง บวกกับพยุหกระบี่ก่อตัวอยู่เบื้องบน จิงจิวเชื่อว่าต่อให้เผชิญลมโชยฝนสาดซัด ยังดำรงอยู่ได้หลายพันปี เมื่อเดินถึงกลางสะพาน พื้นสะพานยิ่งมายิ่งสูง จนอยู่สูงจากระดับน้ำร้อยกว่าวา ช่วยให้เห็นไกลกว่าเดิม จ้าวล่าเยี่ยชี้มือไปยังผาสีขาว ซึ่งอยู่ตอนบนของลำน้ำกล่าวว่า ช่องแตกนั้นเกิดจากการพุ่งชนของตัวกินมดตาปีศาจ จิงจิวรู้จักปีศาจร้ายตนนี้ ตัวกินมดตาปีศาจเป็นสัตว์ร้ายกินคน ไม่เลือกบุรุษสตรี ชราเยาว์วัย ฟังว่าชมชอบรับประทานเด็กทารกเป็นพิเศษ ครั้งกระโน้นตัวกินมดตาปีศาจออกอาละวาดที่แม่น้ำจั่วซุยไม่นาน ก็ถูกศิษย์ยอดเขาสองลืมเลือน รุ่นก่อนฆ่าตาย จำได้ว่าเหลยพ่อหวินซึ่งตอนนั้นอายุยังเยาว์ได้เข้าร่วมการศึกครั้งนั้น เหตุใดปีศาจร้ายตนนี้จึงฟื้นคืนชีพมา มีคำกล่าวว่าปีศาจร้ายในแม่น้ำจั่วซุยล้วนว่ายมาจากทะเลตะวันตก ก่อนจะถึงทะเลตะวันตกยังมีน้ำวนเส้นขอบฟ้า ฟังว่าส่วนลึกของธารน้ำตกของวังวนเส้นขอบฟ้าสามารถทอดถึงนรกภูมิ เมื่อเป็นเช่นนี้ เหล่าปีศาจร้ายอาจเป็นนรกภูมิส่งมา อย่างนั้นทุกระยะเวลาหลายสิบปีจนถึงร้อยปี ปรากฏปีศาจร้ายขึ้นถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา จิงจิวไม่เคยไปถึงนรกภูมิ ไม่ทราบว่าข้ออนุมานเหล่านี้เป็นจริงหรือแปลกปลอม หากว่าวันหน้ามีโอกาสจะไปยังแผ่นดินใหญ่สอบถามสหาย ทางตะวันตกของเมืองเฉาหนันมีสิ่งปลูกสร้างสูง9 ชั้นหลังหนึ่ง กำแพงชั้นนอกเป็นสีเทาไม่สะดุดตาเท่าใด แต่กลับมีชื่อยิ่ง ที่นี่เป็นสถานที่ประมูลที่ใหญ่ที่สุดของพื้นที่แถบนี้ เรียกว่า ร้านรัตนพฤกษ์ ยามเช้าตรู่ หน้าร้านรัตนพฤกษ์ปรากฏคนใช้ผ้าสีเทาห่อหุ้มศีรษะใบหน้าขึ้นสองคน ลักษณะที่แปลกประหลาดดึงดูดความสนใจของผู้คน ท้องฟ้าที่ห่างไป ปรากฏประกายกระบี่หลายสายกรีดผ่าน แว่วเสียงสัญญาณเตือนภัยดังมา จิงจิวกล่าวว่า ผิดท่าอยู่บ้าง ก่อนหน้านี้เจ้าล่าเยี่ยคุมกระบี่ ชักนำเขาพุ่งผ่านกำแพงเมืองตะวันตก ดังนั้นสร้างความตื่นตัวแก่ทางการและผู้บำเพ็ญเพียรในเมืองเฉาหนัน เจ้าล่าเยี่ยกล่าวถามว่า หรือจะรอจนฟ้ามืดค่ำ พวกเราไม่มีเวลามากถึงเพียงนั้น พลางนำเขาเข้าไปยังร้านรัตนพฤกษ์ นี่เป็นสถานที่ใด สถานที่ประมูลสิ่งของ ผู้ดูแลเป็นคนธรรมดาทั่วไป แต่ได้รับการหนุนหลัง ในเมืองเฉาหนันไม่มีผู้ใดกล้าล่วงเกิน คนหนุนหลังมันเป็นใคร พวกเราเอง จิงจิวค่อยทราบว่าสถานที่ประมูลแห่งนี้เป็นทรัพย์สินรอบนอกของสำนักเขาเขียว ทั้งสองผ่านเข้าประตูร้านรัตนพฤกษ์ที่มาต้อนรับพวกเขาเป็นพ่อบ้านอายุ40เศษ ไว้หนวดเรียวเล็กสองเส้น ดวงตาเป็นประกาย ดูไปคล้ายมูสิกตัวหนึ่ง พ่อบ้านนั้นมองดูคนทั้งสอง ใช้ผ้าสีเทาห่อหุ้มศีรษะใบหน้า ยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านทั้งสองสามารถเผยโฉมหรือไม่ เจ้าล่าเยี่ยตอบว่า ไม่สามารถ พ่อบ้านนั้นก็ไม่ยืนกราน เพียงชี้มือไปยังเบื้องนอก ถามว่า กระบี่บินเหล่านั้น เจ้าล่าเยี่ยกล่าวว่า ใช่ มาค้นหาพวกเราเอง พ่อบ้านนั้นกล่าวว่า อย่างนั้น ร้านรัตนพฤกษ์จะคุ้มครองความปลอดภัยของลูกค้าที่เข้ามา พวกท่านพอจากไป พวกเราจะไม่สนใจแล้ว เขายิ้มกล่าวเสริมว่า แน่นอนก่อนอื่นต้องพิสูจน์ว่าท่านเป็นลูกค้าของพวกเราหรือไม่ คิดเป็นลูกค้าของร้านรัตนพฤกษ์ทั้งรวบรัดธรรมดาทั้งยากลำบากยิ่ง ที่ว่ารวบรัดธรรมดาคือ ขอเพียงท่านจ่ายทรัพย์สินจำนวนหนึ่ง จะได้รับป้ายไม้ของทางร้านรัตนพฤกษ์อันหนึ่ง เมื่อถือป้ายไม้นี้ ท่านสามารถจัดซื้อของวิเศษในร้าน โดยทางร้านรัตนพฤกษ์เรียกเก็บค่าใช้จ่ายสองส่วน ที่ว่ายากลำบากคือ ตัวเลขของทรัพย์สินนี้อยู่เหนือความคาดคิดของชาวบ้านร้านถิ่น แม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรก็ไม่แน่ว่าจะมอบออกมาได้ หลังจากมีประสบการณ์ตอนเข้าพักโรงเตี๊ยม เจ้าล่าเยี่ยจึงมองดูจิงจิ๋ว จิ่งจิ่วขบคิดและล้วงแผ่นทองปึกหนึ่งวางลงบนหน้าพ่อบ้านนั้น แผ่นทองปึกนี้สามารถซื้อตึกใหญ่ในเมืองเฉาหนันหลังหนึ่ง แต่พ่อบ้านนั้นมีสีหน้าหยามดูแคลน